อากาศดีมากมาก นี่นะคะ เรากำลังจะไปสวนห้อม เขาจะลงไปหลุมบนเหรอ <laughs> บอกเนอะกิ้งได้
ไอ้กาแฟ อันนี้ต้นกาแฟ เขาจะปลูกแซมๆไว้อย่างนี้อันนี้
กาแฟค่ะ
ใช้เวลากาแฟนี่
อ่า ตอนนี้ก็เป็นโค้งหักศอกแล้ว อันนี้คือที่เรามา ต้องใช้ความระมัดระวังมาก ลงไปก็เจ็บหนัก มาค่ะ ต้องใช้พื้นที่ ความระมัดระวังมาก อ่านี่ต้นเมี่ยงต้นเมี่ยง ทั้งนั้นเลยใบเมี่ยงทั้งนั้นเลย ที่เขาจะเอาไปหมักหมักหมักหม้อ มะขามป้อมมีมะขามป้อม โอ้ยเชี่ย มันกิ่งไม้ โอ้ยอันนี้คือใบเมี่ยงนะคะ นี่ต้นเมี่ยงทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
สวัสดีเจ้า วันนี้ป้ามาแอว สวนห้อมตาชัย อยู่นาคูหาจ้า ตาชัยเจ้ากำลังเก็บใบห้อมกันอยู่จ้ะ
อ่า ตาชัย
ใบแก่ๆแต่ว่าเก้าห้อมนี่ใบสวยมาก ใบใหญ่ๆเราตัดเอาแต่ใบแก่ๆ ลองมาดูเนาะ มีบาวตัวฝรั่งมาช่วยเก็บ
อ่าบอกการเดินทางหน่อยค่ะ
มาตั้งนาคูหาเจ้า ผ่านบ้านนาคูหาแล้วก็ขึ้นบนดอยมาเรื่อยๆ อยู่จุดสูงสุดเกือบอยู่จุดสูงสุดของจังหวัดแพร่
หานาแคมา
ประมาณเจ็ดโล
เจ็ดโล
ก็จะมีห้อมลงมาไปตีหู้กัน เอ๊ะแต่ว่าที่นาคูหามีมีมีสวนห้อมหลายเจ้าก็จะ
นี่ก็เริ่ม
อ๋อ
ทุกคนเริ่มปลูกแล้ว
ทุกคนจะเริ่มปลูก สนใจ ที่จะมา ปลูกเก้าห้อมกันก็มีหลายสวนแล้วเจ้า แต่สวนของตาชัยนี่จะเป็นสวน แรกๆสวนเดิมๆ
อ่ะอย่างเงี้ยครับสมมติมีกิ่งที่จะออกมาใหม่แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันให้มันโตรอบหน้าเราก็
ให้มันโป่ง
รอบอ่า คือมันโป่ง
ตรงนี้คะ
รอบหน้าก็มาเก็บใหม่
ใช่
ถ้าไหนใบใหญ่เกินเราก็ตัดแค่ใบก็ได้ไม่ต้องตัดเป็นกิ่ง
เก้าห้อมเขาจะอยู่ในตีเย็นๆหน่อยเจ้า
ปลูกยากกะเจ้า
ไม่ยากเลยปักชำครับ ต้นหอมปักชำ
ปักชำปักชำ
ปักชำก็ขึ้นแล้ว
มันดูเหมือนจะเป็นพืชล้มลุกนะแต่ว่ามันก็มีอายุนานอยู่เนาะ
ใช่ใช่ ไม่ตาย
หมดตาย
บ่ตายอยู่บนดอยบ่ตาย
ตายยาก คนตายก่อน
แต่ว่าอยู่พื้นที่พื้นที่ ที่อากาศร้อนแล้วก็จะตายเร็วอยู่เหมือนกัน
ในส่วนนี้ตาชัยแกมัดจุ่มไว้จะนี่หมายถึงว่าเดี๋ยวแกจะเอาไปจำเจ้าปักกับดิน แล้วก็เอาไปขายเป็นก้าเป็นก้าห้อม
อืม อืม
ก็ขายก้าหนึ่งก็ประมาณกี่บาทก็แต่เขาขายกันตาขายก้ากี่บาท
ถ้าถ้ากล้าเพาะลงถุงก็สิบห้าบาท
ก้าพ่อลงถุงก็สิบห้าบาท
แต่ถ้าเป็นกิ่งๆเนี้ยกี่บาทก็บอก
กิ่งละบาท
กิ่งละบาท
เจ้า อุดหนุน อุดหนุนเอ่อ ของห้องเราอุดหนุนอย่าง สินค้าภูมิปัญญาชาวบ้าน
จะดอกห้อมสวย
แต่ดอกห้อมเป็นดอกสีม่วงตะกี้ปะอยู่บนเนินปุ้น งาม ถ่ายหูปไปละ
ข้างล่างก็มีพี่เต็มเลย
เอาเหรอ
ห้อมนี่ถือว่าเป็น พืชออร์แกนิกเลยใช่ไหมคะ ถูกสารเคมีได้ไหม ปุ๋ยเป๋ย
ใส่ปุ๋ยก็เจ้าปะ
ใส่ปุ๋ยไม่ได้นะคะ
อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
แล้วก็ปลูกด้วยครับขยายด้วย
ขยายด้วย
มันจะแผ่ไปอยู่ในเนี่ยเพิ่มเนี่ย
เขาเรียกว่าเทิมด้วย
ค่ะคันนี้เขาเรียกเทิม
แต่อู้ถึงนักแต่นะเนาะก่อน เลยเป็นน้ำพุ่นจัดนักของ เลยไป
เนี่ยตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
เดียวนี่ใส่ได้
อันนี้ก็ใช้เวลาสองปีนะกว่าจะได้กิน แต่แก้วเตี้ยๆน้อยๆติดหมดเลยป่ะ
ไฮโซไฮโซ
ที่เขาลงปักกันจะนั่นเลย
นี่ เอาก็ใบมันไปไปเนี่ย ใส่ห้อง
เดินทางกลับ ได้ห้อมแล้วนะคะ เราก็เดินทางกลับเลยดูสิที่ทางที่เราจะต้องขึ้นไป นี่คือทางที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะ ตรงนั้นคือสวนห้อม หมด ฉันเห็น มะขามป้อม
สวยสวยเก้าสวยเก้า
แต่เก้าเก้านี่มันแต่เก้าค่อยไม่
โอเค ไปเลย
อ๋อแต่แกมันร้อน
<laughs>
เหนื่อยแล้วเนี่ย เสาเนี่ย
เศร้า
อ๋อดิฉันหนักสอง
มันถอยรถเกียงแง่งๆหน่อย